หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุได้เทศน์ตอนอย่ากลัวกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรค่ะ คืออะไรไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าชะทาตุโรอยังปุริโส บุรุษนี้ประกอบขึ้นโดยธาตุหก คำว่าบุรุษนี้ก็หมายว่าคนนี่แหละหญิงก็ได้ชายก็ได้คือคนเรานี้ประกอบขึ้นด้วยธาตุหก ธาตุหกคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นี่เป็นส่วนรูปธาตุมีอยู่สี่อย่าง แล้วก็มีอากาศธาตุคือธาตุว่างหรือที่ว่าง ที่ธาตุสุดท้ายคือธาตุที่หกนั่นเรียกว่าวิญญาณธาตุ ธาตุนี้พิเศษผิดแปลกไปจากธาตุทั้งห้าดังที่กล่าวแล้ว คือเป็นธาตุ ประหลาดมหัศจรรย์หรือว่า ตามเรื่องของมันแหละคือมันเป็นธาตุสำหรับรู้สึกได้ ถ้าใคร กลัวผลกรรมเก่าจะมาถึง ก็จงควบคุมอายตนะให้ถูกต้อง เนี่ยฟังดู ถ้าใครกลัวว่าผลกรรมเก่า จะมาถึงจะต้องทนทรมานเป็นทุกข์ แล้วก็จงควบคุมอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยว่าให้ถูกต้อง แล้วมันก็ป้องกันได้ไม่ให้ผลกรรมเก่ามาถึง ทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวอันเกี่ยวกับอายตนะต่อไปอีก เพื่อจะเข้าใจ เรื่องอายตนะนั้นให้เพียงพอ ในการบรรยายครั้งก่อน ก็ได้พูดถึงจักรวาลแห่งจิต ว่ามันได้ก่อรูปขึ้นมา อย่างไร จึงมาเป็นเรื่องจิต โดยสมบูรณ์ ในวันนี้ก็จะต้องขอ ยกเอาแนวนั้น มาพูดกันอีก เรื่องจึงจะติดต่อและเข้าใจ ได้กว้างออกไปตามลำดับ คือเราจะมาตั้งต้น ดูกันที่ สิ่งแรกที่สุด ที่มันประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายของคนคนหนึ่ง อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าชะทาตุโรอยังปุริโส บุรุษนี้ประกอบขึ้นโดยธาตุหก คำว่าบุรุษนี้ก็หมายว่าคนนี่แหละหญิงก็ได้ชายก็ได้คือคนเรานี้ประกอบขึ้นด้วยธาตุหก ธาตุหกคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นี่เป็นส่วนรูปธาตุมีอยู่สี่อย่าง แล้วก็มีอากาศธาตุคือธาตุว่างหรือที่ว่าง สำหรับให้ดินน้ำลมไฟนั่นน่ะมันได้ตั้งอาศัยอยู่ถ้าไม่มีที่ว่างมันก็ไม่รู้จะตั้งลงบนอะไรได้ ขอให้มองดูให้เห็นด้วยว่าทุกอย่างมันต้องตั้งอยู่บนที่ว่าง แม้โลกนี้มันก็ตั้งอยู่บนที่ว่าง และในโลกนี้ก็มีที่ว่างที่ให้สัตว์คนตั้งอยู่ แม้เราคนหนึ่งนั่งอยู่นี่ก็นั่งอยู่บนที่ว่าง ถ้าไม่มีที่ว่างมันก็ไม่อาจจะนั่งอยู่ได้มันมีอะไรเบียดให้ตกไป มันต้องมีที่ว่างหรือธาตุว่างเนี่ยเป็นเครื่องรองรับสิ่งทั้งปวงจึงจัดไว้เป็นอีกธาตุหนึ่ง เรียกว่าอากาศธาตุ คือธาตุว่าง เป็นที่รองรับดินน้ำลมไฟ ที่ธาตุสุดท้ายคือธาตุที่หกนั่นเรียกว่าวิญญาณธาตุ ธาตุนี้พิเศษผิดแปลกไปจากธาตุทั้งห้าดังที่กล่าวแล้ว คือเป็นธาตุ ประหลาดมหัศจรรย์หรือว่า ตามเรื่องของมันแหละคือมันเป็นธาตุสำหรับรู้สึกได้ ลำพังดินน้ำลมไฟนี่มันไม่มีทางที่รู้สึกอะไรได้ มันเป็นแต่รูป ที่จะก่อกลุ่มกันเข้าเป็นรูป แล้วให้เกิดระบบประสาท สำหรับให้วิญญาณธาตุมาทำหน้าที่รู้สึกสิ่งต่างๆได้โดยระบบประสาท เจาะจงลงอีกทีว่ามีดินน้ำลมไฟตั้งอยู่บนธาตุว่าง และได้เหตุปัจจัยที่เหมาะสมได้การปรุงแต่งที่เหมาะสม ดินน้ำลมไฟ ก็ประกอบกันเข้าเป็นระบบประสาท ระบบประสาทนี้ยังไม่ใช่จิต ยังมีลักษณะเป็นฝ่ายกายหรือฝ่ายรูป แต่ว่ามีคุณสมบัติพร้อมที่จะ ให้ เป็นที่ ทำงาน หรือทำหน้าที่ ได้โดยจิต นี่เราจึงมีระบบประสาท ที่ตาก็ประสาทตาที่หูก็ประสาทหูจมูกก็ประสาทจมูกลิ้นก็ประสาทลิ้นผิวหนังก็ประสาทผิวหนัง เป็นระบบประสาทในทางฝ่ายรูป ห้าอย่าง สำหรับตาหูจมูกลิ้นกาย ส่วนระบบประสาทสำหรับใจสำหรับมโนนั้นผิดแปลกออกไปไม่รวมอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ก็มีหน้าที่เหมือนกับระบบประสาท ทางรูปเหมือนกัน คือจะช่วยให้มโนหรือใจนั้นทำหน้าที่ของมันได้ แต่ที่จะเห็นชัดง่ายๆก็คือระบบประสาททั้งห้าที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ประกอบขึ้นมาจากดินน้ำลมไฟ รู้จักดินน้ำลมไฟ และอากาศธาตุเป็นเรื่องแรก มันปรุงแต่งกันขึ้นเป็นระบบประสาท ประสาทสำหรับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทีนี้เมื่อมีที่ที่จะให้มันแสดงตัวออกมาหรือให้ทำให้ทำงานได้อย่างนี้แล้ว ไอ้วิญญาณธาตุมันก็ทำงานของมันได้ มันก็จะทำงานทางระบบประสาทนั่นเอง นั้นประสาทของคนเรา จึงรู้ แจ้ง อารมณ์ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และอีกส่วนหนึ่งซึ่งพิเศษก็คือทางจิต เมื่อมี อายตนะภายนอกมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจระบบประสาทนั่นก็ เป็นที่ตั้ง ของจิตหรือของวิญญาณธาตุที่จะทำงาน ดังนั้นเราจึงมีวิญญาณเกิดขึ้น คือมีจิตเกิดขึ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกาย อย่างนี้ เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณจะเกิดขึ้นเมื่อมีอารมณ์มากระทบอายตนะ ขอให้ มองเห็นอย่างแม่นยำอาตมาไม่ใช่คำว่าให้จำไว้หรือจำไว้อย่างแม่นยำคอยมองเห็นอย่างแม่นยำว่าเรามีประสาทตาหูจมูกลิ้นกาย นี่เมื่อมีอารมณ์มากระทบ ก็เกิดวิญญาณ ขึ้นมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เป็นส่วนรูปธรรมนี่ส่วนหนึ่ง อีกคู่หนึ่งมันเป็นฝ่ายนามธรรม มันก็มีระบบประสาทมี มโนสำหรับที่จะรับ อารมณ์คือความคิดแล้วก็เกิดมโนวิญญาณ ก็เรียกว่าวิญญาณเหมือนกัน และมีหลักเดียวกันว่ามีระบบประสาททั้งหกระบบ เมื่ออารมณ์มากระทบ ทั้งหกระบบประสาทนี้แล้วก็เกิดวิญญาณทั้งหกขึ้นมา เรียกว่าวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกาย วิญญาณทางใจ จะเรียกเป็นบาลีก็ได้เรียกว่าจักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ มโนวิญญาณก็ได้ แต่อย่าให้มันเป็นเรื่องที่เก็บไว้ในพระคัมภีร์ ขอให้มาอยู่ที่เนื้อที่ตัวเราที่เรามองเห็นอยู่ว่ามันคืออะไร เมื่อไรมันมีจักษุวิญญาณก็ตอบได้ทันทีว่าเมื่อตามันได้อารมณ์ คือรูปมากระทบตาก็เกิดจักษุวิญญาณ เมื่อหูมันได้อารมณ์คือเสียงมากระทบหูมันก็เกิดโสตวิญญาณ เมื่อจมูก ได้กลิ่นเป็นอารมณ์มากระทบจมูกมันก็เกิดฆานะวิญญาณ ทางกายทางลิ้นก็เหมือนกันทางกายก็เหมือนกันทางจิตก็เหมือนกัน อย่างนี้อาตมา หมายความว่าอย่าเก็บไว้ในพระบาลีใน พระคัมภีร์ในพระไตรปิฎกเลย ให้มันมาอยู่ที่เนื้อที่ตัวของเรา ให้ให้เรารู้จักธาตุดินน้ำลมไฟที่เนื้อที่ตัวของเราธาตุอากาศธาตุวิญญาณ ในกลุ่มแห่งสังขารร่างกายนี้ ให้รู้จักระบบประสาทอยู่ในกลุ่มสังขารร่างกายนี้ ให้รู้จักวิญญาณที่จะเกิดขึ้นทุกที ที่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าเอาไปไว้ในหนังสือในคัมภีร์ ให้เห็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวอย่างนี้แล้วก็ดูต่อไปว่า เมื่อมันมี อายตนะภายในและอารมณ์ มากระทบกันเข้าเกิดวิญญาณแล้ว สามอย่างนั้นทำงานร่วมกัน นี่ตอนนี้จะเรียกว่าผัสสะ คือมีตากับรูป อาศัยกันเกิดวิญญาณทางตา และวิญญาณทางตากับตากับรูปสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่าผัสสะทางตา หรือจักษุสัมผัส เมื่อหูกับเสียง เนื่องกันเข้าเกิดวิญญาณทางหู แล้ววิญญาณทางหูทำงานร่วมกันกับหูและเสียง ก็เรียกว่า สัมผัสทางหู คือโสตสัมผัส เมื่อจมูกเนื่องกันกับกลิ่น ก็เกิดวิญญาณทางจมูก เรียกว่าฆานวิญญาณ ทำงานร่วมกันกับตากับหูกับกับจมูกและกลิ่นก็เลยเรียกว่า สัมผัสทางจมูกคือฆานวิญญาณ เอาว่ากันไปให้มันจบเดี๋ยวเพื่อมันลืมยากว่าเมื่อลิ้นมันได้รับรสมันก็เกิด ความรู้ทางลิ้นเรียกว่า ชิวหาวิญญาณชิวหาวิญญาณทำงาน ร่วมกันกับลิ้นและรสก็เรียกว่าสัมผัสทางลิ้นเรียกว่าชิวหาสัมผัส นี่เมื่อร่างกายกับกระทบกับสิ่งที่มากระทบผิวหนัง ทางกาย ก็เกิดความรู้สึกทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ กายวิญญาณทำงานร่วมกันกับกายและสิ่งที่มากระทบกายก็เรียกว่าสัมผัสทางกาย หรือกายสัมผัส เมื่อจิตเกิดความคิดนึก ขึ้นมาเองก็ได้หรือได้เหตุปัจจัยภายนอกเกิดความคิดนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ได้ จิตก็สัมผัส ในความรู้สึกคิดนึกอันนั้น ก็เกิดมโนวิญญาณ จะใช้คำว่ามโนหรือคำว่าจิตก็ได้ในกรณีอย่างนี้มันแทนกันได้ มโนวิญญาณทำงานร่วมกันกับ มโน และ อารมณ์ที่มากระทบมโนก็เลยเป็นมโนสัมผัส คือสัมผัสทางมโน นี่ขอร้องอีกว่าให้มันอยู่ที่เนื้อที่ตัวของเราที่เรามองเห็นอยู่อย่าให้ไปอยู่ในพระคัมภีร์ในในกระดาษในสมุด จงรู้จักสัมผัส อย่างเต็มที่ ว่าสัมผัสแต่ละอย่างละอย่างนั่น คือการทำงาน อย่างสามเศร้า ของอายตนะนั่นเอง อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก กับวิญญาณ ที่เนื่องด้วยอายตนะนั่นเรียกสามเศร้าอย่างนี้ ทำงานร่วมกันก็เรียกว่าผัสสะ อ้าวทีนี้เมื่อมีผัสสะแล้วจะมีอะไรต่อไปอีก ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเวทนา เวทนาแปลว่าความรู้สึก หรือความเสวย รส ของการสัมผัส ก็เรียกว่าเวทนา จะเป็นเรื่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เกิดเป็นสัมผัสแล้วก็เป็นมีเวทนาได้ทั้งนั้น ที่เวทนานี่แบ่งเป็นสามประเภท คือเวทนาที่ถูกใจ ก็เรียกว่าสุขเวทนาเวทนาที่ไม่ถูกใจขัดใจโกรธแค้นอยู่ก็เรียกว่าทุกขเวทนา นี่เวทนาที่ไม่ให้เกิดสุขเกิดทุกข์อย่างนั้น ยังเฉยๆอยู่ก็เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา เวทนามีอยู่สามอย่าง พูดเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาก็คือ ที่ให้ความอร่อยแก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็อย่างหนึ่ง ที่ให้ความไม่อร่อย ให้ความรำคาญเป็นทุกข์ แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็อย่างหนึ่ง แล้วที่ให้ความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง นี่เรียกว่าเวทนา ด้วยกันทั้งนั้น ที่เรา พอได้เวทนาที่อร่อย ก็เป็นทาสของเวทนานั้นแล้ว คือรักและยินดี เมื่อได้เวทนาที่ไม่อร่อย ก็เป็นทาสของเวทนานั้นอีกแบบหนึ่ง คือต้องไปโกรธไปแค้นไปเกลียดไปขัดอกขัดใจหงุดหงิดรำคาญ หวาดเสียว อย่างนี้ มันก็เป็นทาสของเวทนาที่ไม่อร่อย ถ้าเวทนานั้นอยู่กลางๆไม่สุขไม่ทุกข์เราก็ยังเป็นทาสของเวทนานั้น คือยังมีความหวัง ว่า จะต้องได้เวทนาที่อร่อย เราไม่หยุดความหวังในเวทนา ยังมีความหมายมั่นในเวทนาแม้ว่าที่ไม่สุขไม่ทุกข์ โดยหวังว่ามันจะต้องมีที่เป็นสุขออกมา อย่างว่ากินข้าวคำนี้ไม่อร่อย ก็ยังเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้หวังว่าจะกินคำถัดไปให้มันอร่อย นั่นขึ้นชื่อเวทนาแล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งตัณหา หรือความอยากทั้งนั้น สุขเวทนาก็อยากได้อยากเอาทุกขเวทนาก็ อยากสัตว์อยากทำลาย อยาก จะให้มันพ้นพ้นไปเสีย ถ้าเวทนากลางๆก็ยังอยากที่ว่าจะลองต่อไป จนกว่าจะได้สิ่งที่ตัวต้องการ เวทนาจึงเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นได้ทั้งสามอย่างอย่างนี้ นั่นขอสรุปความว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนานั้นมันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น อย่าให้ความหมายอะไรแก่มันเลย อย่าให้ความหมายแก่มันมากไปกว่านั้นเลย มันเป็นเพียงความรู้สึกที่เป็นรู้สึกที่เป็นความรู้สึกไปตามธรรมชาติ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวกายและทางใจเอง เดี๋ยวนี้เรา ไม่รู้ ข้อเท็จจริงอะไรถ้าอะไรอร่อยก็หลงไหลยอมเป็นทาสมัน ปัญหาก็เกิดขึ้น คือทำให้เกิดกิเลส แล้วก็เป็นทุกข์เพราะกิเลส เป็นความทุกข์ที่ซับซ้อนกันเพราะกิเลสซ้อนกิเลส คนที่หลงไหลในความอร่อยอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะ ไม่รู้เรื่องเวทนา ที่ไม่รู้เรื่องเวทนาก็เพราะไม่รู้เรื่องอายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงขอให้สนใจ เรื่องอายตนะเพราะเหตุนี้ ให้รู้จักอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจให้รู้จักหน้าที่การงานหรือผล ของมันเกิดขึ้นอย่างไรคือเป็นเวทนา เวทนาหนึ่งหลอกให้รักเวทนาหนึ่งหลอกให้เกลียดให้โกรธ มันก็เป็นบ้า ทั้งสองอย่าง หลงรักก็บ้าหลงเกลียดก็บ้า ไม่หลงอะไรเลยนี่ถูกต้อง เวทนาเป็นความรู้สึก ที่เป็นมายา ไม่ใช่ของจริง ปุถุชนก็เห็นเป็นของวิเศษ อร่อยทางตาอร่อยทางหูอร่อยทางจมูกอร่อยทางลิ้นอร่อยทางผิวหนัง อร่อยทางใจนี่ เห็นเป็นของวิเศษ ถ้าเป็นเรื่องของเพศของหญิงของชายของคู่รักของตนแล้วก็เป็นเรื่องวิเศษ ปุถุชนจะรู้สึกเป็นของวิเศษ แต่พระอริยเจ้าจะรู้สึกว่ามันเป็นเศษขยะมูลฝอย มันเป็นเศษขยะมูลฝอยที่ต้องเอาไปทิ้ง มันไม่ใช่วิเศษ ของอย่างเดียวกันสิ่งเดียวกันที่ปุถุชนรู้สึกว่ามันเป็นของวิเศษ พระอริยเจ้าท่านว่าเป็นเศษขยะมูลฝอยที่ต้องโกยไปทิ้ง นี่คือความต่างกันระหว่างปุถุชนกับพระอริยเจ้า ทำไมมันจึงต่างกัน ก็เพราะว่าปุถุชนรู้จักอายตนะ ไปอย่างหนึ่งพระอริยเจ้ารู้จักอายตนะไปอย่างหนึ่ง ปุถุชนรู้จักเวทนาไปอย่างหนึ่ง พระอริยเจ้ารู้จักเวทนาไปอย่างหนึ่ง ซึ่งมันตรงกันข้าม นั้นปุถุชนจึงรู้สึกว่าวิเศษเว้ย แต่พระอริยเจ้ารู้สึกว่ามันเศษขยะที่ต้องเอาไปทิ้งเว้ย มันต่างกันอย่างนี้ วิกฤตการณ์ทั้งหลายในโลกนี้มันมาจากเวทนาคือความรู้สึก รักและโกรธเนี่ย ในปัจจุบันนี้ในโลกนี้ มีปัญหามีวิกฤตการณ์มีอาชญากรรมทางเพศ อย่างน่า อนาถใจ แม้ในที่ทุกหนทุกแห่งทั่วไปทั้งโลกนี่ ต้นเหตุมันมาจากความหลงในเวทนาทั้งนั้น เดี๋ยวนี้มันก็มีมากขึ้นปรากฏว่าคนไม่มีศีลธรรมมากขึ้น การฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็มากขึ้น การข่มขืนลูกสาวของตนเองก็มีมากขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะว่ามันไปสนใจแต่เรื่องของเวทนา ไม่มาสนใจเรื่องธรรมะเรื่องความจริงเรื่องศีลธรรม ไปสนใจแต่เรื่องเหยื่อของกิเลส ที่เขาปรับปรุงให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นในโลกนี้ มันจึงมีอาชญากรรม มากขึ้น เราควรจะศึกษาเข้าใจอย่าให้มันหลอกเราได้ ขอให้เราศึกษาเวอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ดี จนกระทั่งว่าเราเป็นนายของมันอย่าให้มันเป็นนายเหนือเรา เราอย่าไปเป็นทาสของอายตนะเลยเราเป็นนายของอายตนะดีกว่า อ้าวทีนี้ก็มาตั้งปัญหาอย่างอื่นอีกแต่ก็ยังคงเกี่ยวกับอายตนะอยู่นั่นเอง ถ้าใคร กลัวผลกรรมเก่าจะมาถึง ก็จงควบคุมอายตนะให้ถูกต้อง เนี่ยฟังดู ถ้าใครกลัวว่าผลกรรมเก่า จะมาถึงจะต้องทนทรมานเป็นทุกข์ แล้วก็จงควบคุมอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยว่าให้ถูกต้อง แล้วมันก็ป้องกันได้ไม่ให้ผลกรรมเก่ามาถึง พวกพวกอื่นพวกพวกลัทธิอื่นน่ะเขาสอนว่า สุขเวทนาทุกขเวทนา นี่เป็นผลของกรรมเก่าเก่าก่อนชาติก่อนนั่น นั่นเราจึงหลีกไม่ได้ แล้วบางพวกสอนว่าไอ้สุขเวทนาทุกขเวทนานี่เป็นเพราะพระเป็นเจ้า เขา กำหนดไว้บังคับให้หรือ หรือหรือว่า สั่งลงมาเนี่ยโดยพระเป็นเจ้า บันดาลให้ ทีนี้ อีกพวกหนึ่งก็ว่าไอ้สุขเวทนาทุกขเวทนานี่ ไม่มีเหตุมีปัจจัยอะไรมันเกิดเองดับเองลอยๆอย่างนั้น เราก็เราก็บังคับมันไม่ได้ นี่พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่อย่างนั้นโว้ย เราจะต้องควบคุมได้ เพราะว่าสุขเวทนาทุกขเวทนานี่มันเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ถ้าเราทำผิด ไม่มีสติสัมปชัญญะควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะเกิดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทตามลำดับตามลำดับจนเกิดเป็นทุกข์ได้ ถ้าเรามี ความรู้พอสติสัมปชัญญะพอแต่ละวันละวันควบคุม การปรุงแต่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างถูกต้อง มันก็ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาทที่จะมีความทุกข์ขึ้นมาได้ ให้เรามีสติสัมปชัญญะปฏิบัติถูกต้องในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ไม่ให้เกิดผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานที่มันหลอกเราได้อย่างที่ว่ามาแล้ว เราก็ไม่เป็นทุกข์ นี่เรียกว่าเราอยู่อย่างถูกต้อง ก็ไม่มีความทุกข์ เราอยู่อย่างถูกต้องก็ไม่สร้างอนุสัย ที่จะให้เกิดกิเลสและความทุกข์ อนุสัยที่มีอยู่ก่อน มันก็ไม่ได้ ปัจจัยมันก็ร่อยหรอไปร่อยหรอไป คือเราไม่เกิดกิเลสมันก็ไม่เพิ่มอนุสัยกิเลสแต่มันลดอนุสัยของกิเลส อยู่โดยไม่เป็นทุกข์ โดยถูกต้องไม่เพิ่มอนุสัยของกิเลสอนุสัยของกิเลสมันก็จะหมดไป จนกระทั่งบรรลุธรรมะสูงสุดคือทำลายความรู้สึกว่าตัวตนจะได้ ไม่ยึดมั่นว่าตัวตนอีกต่อไป มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นที่ตั้งของความ ทุกข์และความสุข มันก็พ้นสมัยที่กรรมจะมาทำ อะไรให้เป็นทุกข์หรือเป็นสุขได้ เพราะว่าเราควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าอย่างถูกต้อง ไม่ให้โอกาสแก่ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น ข้อนี้ก็อยากจะให้จำไว้ด้วยว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสว่าไอ้ความสุขหรือความทุกข์นี่เป็นผลของกรรมเก่า ท่านว่ามันเป็นผลของปฏิจจสมุปบาทที่เราควบคุมได้หรือไม่ควบคุมได้ที่นี่เอง ถ้าเราควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้แล้วมันก็ควบคุมความทุกข์ได้มันไม่เกิดขึ้น จนไม่อาจจะเกิดขึ้นในที่สุดถึงที่สุด ถ้าผู้ใด กลัวผลกรรมเก่าจะมาถึง ก็จงควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ดีที่สุดให้ถูกต้องที่สุด ตามกฎของปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นคำสอนที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา จนถึงกับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ขนาดที่ว่าเห็นพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา ความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นไม่ได้ตลอดไปมันก็ มีความเจริญก้าวหน้าไปตามทางธรรมะ จนหมด อหังการมมังการมานานุสัย อนุสัยแห่งความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูว่าของกูนั้นมันหมดไปแล้วมันก็เลิกกัน กรรมใหม่ก็ไม่ทำกรรมเก่าก็หมดไปมันก็เลิกกันอย่างนี้ เพราะว่าเราสามารถควบคุม ตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าอย่างถูกต้อง